สิบ นิสัยที่ต้องเลิกถ้าไม่อยากจนไปทั้งชีวิต เคยไหมครับที่พอสิ้นเดือนปุ๊บ เงินในบัญชีก็เหมือนหายไปกับสายลม ทั้งๆที่ก็คิดว่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังที่สุดแล้ว หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมเพื่อนบางคนดูเหมือนจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน ในขณะที่เรายังคงอยู่ที่เดิม หรือแย่กว่านั้นคือเหมือนกำลังถอยหลัง ถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่เงียบๆกับคำถามเหล่านี้ ก็ต้องบอกว่าคุณมาถูกที่แล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ใจยังไหวอยู่ไหม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง สิบ นิสัยที่ต้องเลิก ถ้าไม่อยากจนไปทั้งชีวิต ผมไม่ได้กำลังจะบอกให้คุณเลิกซื้อกาแฟแก้วละร้อย หรือเลิกกินบุฟเฟ่ที่ชอบนะครับ เพราะนั่นมันไม่ใช่ต้นตอที่แท้จริง แต่เรากำลังจะคุยกันถึงพฤติกรรมบางอย่าง ที่มันกัดกินเงินในกระเป๋าของคุณแบบเงียบๆ และที่สำคัญมันกัดกินชีวิตของคุณด้วย เอาล่ะครับ พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังความจริงที่อาจจะเจ็บปวดสักหน่อยแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
นิสัยที่หนึ่งการใช้เงินไปกับภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ความจริง หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า แกล้งทำไปจนกว่าจะทำได้จริง ใช่ไหมครับ แต่ในเรื่องการเงิน ผมอยากให้คุณระมัดระวังประโยคนี้ให้มากที่สุด เพราะมันอาจจะเป็นกับดักที่ทำให้คุณจนลงได้ง่ายเลย ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งทำงานเงินเดือนก็ไม่ได้สูงมาก แต่เวลาไปไหนมาไหนต้องใช้ของแบรนด์เนมตลอด กระเป๋าใบละหลายหมื่น รองเท้าคู่ละเป็นหมื่นๆ เขาบอกว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือทางธุรกิจ first impression ที่ดีให้กับลูกค้า แต่ในความเป็นจริง ทุกๆ สิ้นเดือน เขาต้องวิ่งยืมเงินเพื่อนคนโน้นคนนี้ เพื่อเอาไปจ่ายหนี้บัตรเครดิต คุณเห็นไหมครับว่าอะไรคือปัญหา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การใช้ของแบรนด์เนมครับ ปัญหาอยู่ที่การใช้เงินในสิ่งที่เราไม่สามารถจ่ายได้จริง เพื่อเอาไปซื้อสายตาของคนอื่น หรือเอาไปซื้อความรู้สึกว่าฉันดูดี ฉันมีฐานะ แต่ในความเป็นจริง เบื้องหลังภาพเหล่านั้นมันเต็มไปด้วยความเครียดและหนี้สิน การสร้างภาพลักษณ์แบบนี้มันอันตรายมากครับ เพราะมันทำให้เราหลงทาง เราใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการสร้างสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่เราละเลยสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งก็คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งทางการเงินของเราเอง ลองถามตัวเองดูครับ เวลาที่เพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวต่างประเทศหรูๆ คุณเคยรู้สึกอยากไปบ้างไหม เวลาที่เพื่อนซื้อรถคันใหม่ คุณเคยรู้สึกอยากได้บ้างไหม ความรู้สึกเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นแรงผลักดันให้เราตาม โดยที่เรายังไม่มีกำลังพอ มันคือการเข้าสู่เส้นทางของการใช้เงินอย่างไม่มีสติ ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องแต่งตัวสอมซ่อหรือใช้ของถูกๆนะครับ แต่ผมอยากให้คุณใช้เงินเพื่อตัวตนของคุณ ไม่ใช่เพื่อตัวตนในสายตาคนอื่น ลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ แทนที่จะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพง ลองเอาเงินส่วนนั้นไปลงคอร์สเรียนทักษะใหม่ๆ ที่จะเพิ่มมูลค่าให้ตัวคุณเองได้ไหม แทนที่จะต้องกินข้าวร้านหรูทุกมื้อเพื่อโพสต์ลงโซเชียล ลองเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนในกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนดีๆ ดูบ้างได้ไหม การลงทุนในตัวเอง ในความรู้ ในทักษะ ในสุขภาพ คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงที่สุดครับ มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยในวันพรุ่งนี้ แต่มันจะทำให้คุณรวยขึ้นจริงในระยะยาว
นิสัยที่สอง การยอมจำนนต่อรายได้ทางเดียว ทุกคนคงคุ้นเคยกับคำว่า ไข่ในตะกร้าใบเดียวใช่ไหมครับ ถ้าตะกร้าตก ไข่ก็แตกหมด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก แต่พอมาถึงชีวิตจริง หลายคนก็ยังคงวางไข่ ซึ่งก็คือชีวิตและอนาคตทางเงินของเราไว้ในตะกร้าใบเดียวอยู่ดี ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณทำงานประจำ เงินเดือนก็ขึ้นปีละนิดหน่อย โบนัสก็แล้วแต่ผลประกอบการของบริษัท คุณคิดว่านี่คือความมั่นคงแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันหนึ่ง บริษัทที่คุณทำงานอยู่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ต้องลดพนักงานหรือปิดตัวลงไป คุณจะทำอย่างไรครับ ผมเห็นมาเยอะแล้วครับ คนที่มั่นใจในงานประจำของตัวเองมาก ไม่เคยคิดจะหาอะไรทำอย่างอื่นเลย พอวันหนึ่งต้องตกงาน ชีวิตก็เหมือนพังลงทั้งชีวิต เพราะไม่มีรายได้ทางอื่นรองรับเลย ผมไม่ได้กำลังบอกให้คุณลาออกจากงานประจำไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แต่ผมอยากให้คุณมองหารายได้ทางที่สอง ทางที่สาม ทางที่สี่ให้กับตัวเอง คำว่ารายได้ทางที่สอง มันไม่ได้หมายถึงการต้องไปเปิดร้านกาแฟ หรือไปขายของออนไลน์แบบจริงจังนะครับ มันอาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถทำได้ควบคู่ไปกับงานประจำ อย่างเช่น ถ้าคุณเก่งเรื่องการเขียน คุณอาจจะรับงานเขียนบทความฟรีแลนซ์ในวันหยุดได้ไหม ถ้าคุณเก่งเรื่องการออกแบบ คุณอาจจะรับออกแบบโลโก้เล็กๆ น้อยๆ ให้เพื่อนหรือลูกค้าได้ไหม หรือถ้าคุณชอบทำอาหาร คุณอาจจะทำขนมไปขายเพื่อนๆในออฟฟิศได้ไหม รายได้เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้อาจจะไม่ได้ดูเยอะในตอนแรกครับ แต่มันคือการสร้างกระแสเงินสดเพิ่มเติมให้กับชีวิตของคุณ และที่สำคัญมันคือการสร้างทางเลือกให้กับชีวิตของคุณในอนาคต ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีรายได้เสริมเดือนละ ห้าพัน บาท ปีหนึ่งก็ หกหมื่น บาทแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้เอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเอาไปเป็นเงินเก็บฉุกเฉิน เอาไปลงทุน หรือเอาไปซื้อความสุขเล็กน้อยให้กับตัวเองได้
นอกจากนี้การมีรายได้หลายทางยังช่วยให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจอะไรใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นด้วยครับ สมมติว่าคุณไม่ชอบงานประจำที่ทำอยู่ คุณก็ยังมีความมั่นใจว่าถ้าคุณลาออก คุณก็ยังมีรายได้จากทางอื่นรองรับ คุณก็ไม่ต้องทนทำงานที่คุณไม่ชอบไปทั้งชีวิตอีกต่อไป จำไว้เสมอครับว่าในโลกที่อะไรก็ไม่แน่นอน การมีแผนสำรองคือสิ่งสำคัญที่สุด และแผนสำรองทางการเงินที่ดีที่สุด ก็คือการมีรายได้หลายทาง
นิสัยที่ สาม การคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ คุณเคยไหมครับที่บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเก็บเงิน เดี๋ยวปีหน้าค่อยเริ่มลงทุน เดี๋ยวได้เงินเดือนขึ้น ค่อยเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ผมเคยเป็นแบบนั้นครับ เคยมีข้ออ้างเป็นร้อยเป็นพันที่จะไม่ทำอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายพอหันกลับไปมอง เวลาในชีวิตของเรามันก็ผ่านไปเป็นปีๆแล้ว แล้วเราก็ยังคงอยู่ในจุดเดิม หรืออาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ การผลัดวันประกันพรุ่ง มันเป็นเหมือนกับการผัดหนี้ตัวเองครับ หนี้ที่เราต้องจ่ายด้วยเวลา หนี้ที่เราต้องจ่ายด้วยโอกาส และสุดท้ายหนี้ที่เราต้องจ่ายด้วยอนาคตทางการเงินของเราเอง การเริ่มต้นเก็บเงิน เริ่มต้นลงทุน มันไม่ใช่เรื่องยากครับ มันไม่ได้ต้องใช้เงินเป็นแสนเป็นล้าน มันสามารถเริ่มได้ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันก็ได้ สมมุติว่าคุณเริ่มต้นเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาท เดือนหนึ่งก็ได้ สามพัน บาทแล้วนะครับ ปีหนึ่งก็ สามหมื่นหกพัน บาท ถ้าเอาไปลงทุนในกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนปีละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวเงินจำนวนนี้จะเติบโตขึ้นเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ เรามักจะมองหาจังหวะที่เหมาะสมในการเริ่มต้น แต่ในความเป็นจริง จังหวะที่เหมาะสมที่สุดก็คือตอนนี้ครับ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง แต่การเริ่มต้นในตอนนี้ย่อมดีกว่าการเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้เสมอ ผมไม่ได้กำลังจะบอกให้คุณเลิกนิสัยเหล่านี้ได้ในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่ผมอยากให้คุณลองเอาสามนิสัยนี้ไปทบทวนดูดีๆ ว่าคุณกำลังทำมันอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะการรับรู้ถึงปัญหาคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไข ถ้าคุณไม่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะเริ่มเมื่อไหร่ เอาละครับ เราเริ่มค้นพบนิสัยที่กัดกินเงินในกระเป๋าของคุณที่เข้มข้นขึ้นแล้วใช่ไหม งั้นเรามาต่อนิสัยที่สี่กันเลยครับ
นิสัยที่ สี่ การใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายทางการเงิน คุณเคยลองถามตัวเองดูไหมครับว่า ทุกวันนี้ที่เก็บเงิน คุณเก็บไปเพื่ออะไร คุณทำงานหนักทุกวันเพื่อใคร ผมเคยคุยกับเพื่อนหลายคนนะครับ พอผมถามว่าคุณเก็บเงินอยู่หรือเปล่า หลายคนก็จะตอบว่า เก็บอยู่สิ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไปเพื่ออะไร หรือบางคนก็จะบอกว่า เก็บไปเรื่อยๆ เอาไว้ใช้ในอนาคต การเก็บเงินแบบไม่มีเป้าหมาย ก็เหมือนกับการขับรถแบบไร้จุดหมายปลายทางครับ เราอาจจะเติมน้ำมันเต็มถัง แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน สุดท้ายเราก็จะขับวนไปมาอยู่ในที่เดิม หรืออาจจะขับออกนอกเส้นทางไปเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการซื้อรถในอีก สาม ปีข้างหน้า คุณก็จะรู้ทันทีว่าคุณต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ คุณจะต้องลดค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง คุณจะเห็นภาพที่ชัดเจน และนั่นจะทำให้คุณมีแรงจูงใจในการเก็บเงินมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายอะไรเลย พอสิ้นเดือนคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเงินเดือนออกแล้วไปกินบุฟเฟ่ต์ฉลองหน่อยดีกว่า ซื้อของที่อยากได้มานานแล้วดีกว่า เพราะคุณไม่เห็นว่าการเก็บเงินมันจะนำไปสู่อะไร การมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน มันไม่ใช่แค่การเขียนตัวเลขลงไปในสมุดบัญชีครับ แต่มันคือการสร้างความหมายให้กับการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณ เป้าหมายที่ดีควรจะประกอบด้วย สาม อย่างครับ คือ ชัดเจน คุณต้องการอะไร วัดผลได้ คุณต้องมีตัวเลขที่แน่นอน และมีกรอบเวลา คุณต้องระบุว่าคุณจะทำให้สำเร็จภายในเมื่อไหร่ ลองเอาปากกามาเขียนดูเลยครับว่า ภายใน หนึ่ง ปีข้างหน้า คุณอยากจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ ภายใน ห้า ปีข้างหน้า คุณอยากจะมีบ้านของตัวเองไหม ภายใน สิบ ปีข้างหน้า คุณอยากจะเกษียณได้อย่างสบายสบายหรือเปล่า เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ชีวิตของคุณก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรใช้จ่าย อะไรคือสิ่งที่ควรเก็บ และที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าทุกย่างก้าวที่คุณทำมันมีความหมายจริงๆ
นิสัยที่ ห้า การมองว่าหนี้คือเรื่องปกติ ในโลกทุนนิยมทุกวันนี้ การเป็นหนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ ตั้งแต่บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ผ่อนโทรศัพท์มือถือ ผ่อนรถยนต์ จนถึงผ่อนบ้าน สิ่งเหล่านี้ถูกทำให้ดูเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเรา แต่ผมอยากให้คุณระวังให้ดีครับ เพราะหนี้บางประเภทเป็นเหมือนกับกับดักที่พร้อมจะกลืนกินรายได้ของคุณไปทั้งชีวิต ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าการเป็นหนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ เพราะหนี้บางประเภทก็ถือว่าเป็นหนี้ดี เช่น หนี้เพื่อการศึกษา หรือหนี้เพื่อการลงทุนในธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ในอนาคต แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักจะไปติดอยู่ในหนี้รายครับ หนี้ที่ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเราเลย หนี้ที่ทำให้เงินในกระเป๋าเราลดลงทุกเดือน และหนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือหนี้บัตรเครดิต ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณซื้อของชิ้นหนึ่ง ราคา หนึ่งพัน บาท แล้วคุณเลือกที่จะจ่ายขั้นต่ำ ในตอนแรกอาจจะดูเหมือนไม่เป็นไร แต่ดอกเบี้ยบัตรเครดิตมันเดินอยู่ตลอดนะครับ จาก หนึ่งพัน บาทอาจจะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองพัน บาทในที่สุด และคุณก็ยังคงต้องจ่ายดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่คุณยังไม่จ่ายหนี้ก้อนนี้หมด ผมเคยเห็นหลายคนที่ติดอยู่ในวงจรหนี้บัตรเครดิตครับ เขาทำงานหนักทุกเดือนเพื่อเอาเงินไปจ่ายหนี้ พอเงินเดือนออก เงินส่วนใหญ่ก็หายไปกับดอกเบี้ย เขาไม่มีเงินเหลือเก็บ ไม่มีเงินเหลือใช้ในสิ่งที่จำเป็น และสุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้บัตรเครดิตอีกครั้ง มันเป็นวงจรที่น่ากลัวมากครับ ผมอยากให้คุณมองหนี้เป็นเหมือนกับภาระที่คุณต้องรับผิดชอบ และคุณควรจะหลีกเลี่ยงมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะหนี้ร้าย ลองกลับไปเช็คหนี้ของคุณดูครับว่าหนี้ที่มีอยู่ตอนนี้มันเป็นหนี้ดีหรือหนี้ร้าย และถ้ามันเป็นหนี้ร้ายก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องจริงจังกับการจัดการมันแล้วครับ เริ่มต้นจากการหยุดสร้างหนี้ใหม่ และหาทางจ่ายหนี้เก่าให้หมดโดยเร็วที่สุด เพราะทุกบาทที่คุณจ่ายดอกเบี้ยไป นั่นคือโอกาสในการเติบโตทางการเงินที่คุณกำลังสูญเสียไป
นิสัยที่ หก การคิดว่าการเรียนรู้เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องของฉัน หลายคนพอได้ยินคำว่า การเงิน การลงทุน บัญชี ก็จะรีบโบกมือลาทันที เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เข้าใจยาก ต้องเป็นคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์มาเท่านั้นถึงจะเข้าใจ ผมเคยเป็นแบบนั้นครับ เคยคิดว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องของธนาคาร เรื่องของนักลงทุน มันไม่ใช่เรื่องของผม แต่พอชีวิตต้องเจอกับปัญหาทางการเงินเข้าจริง ผมถึงได้รู้ว่า การที่เราไม่เรียนรู้เรื่องเงิน มันเหมือนกับการที่เรายอมปล่อยให้ชีวิตของเราอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลา การเงินเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตของเราทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร มีรายได้เท่าไหร่ คุณต้องเข้าใจพื้นฐานของการเงิน คุณต้องรู้ว่าเงินทำงานอย่างไร คุณต้องรู้ว่าการเก็บเงิน การลงทุน การใช้จ่าย มันส่งผลกระทบต่ออนาคตของคุณอย่างไร การเรียนรู้เรื่องเงินในปัจจุบัน มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปลงคอร์สเรียนราคาแพง คุณสามารถเริ่มต้นได้จากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคล การฟังพอดแคสต์แบบที่เรากำลังฟังกันอยู่ตอนนี้ หรือการดูคลิปวิดีโอใน YouTube ผมอยากให้คุณมองว่าการเรียนรู้เรื่องเงินเป็นเหมือนกับการอัปเกรดชีวิตตัวเองครับ คุณเรียนรู้ที่จะใช้เงินได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น คุณเรียนรู้ที่จะลงทุนให้เงินมันทำงานแทนคุณ และที่สำคัญ คุณจะรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น เมื่อคุณต้องเจอกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินในชีวิตประจำวัน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความรู้เรื่องเงินคือทักษะสำคัญที่ทุกคนต้องมีครับ มันคือเกราะป้องกันที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ และมันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างอนาคตที่คุณต้องการได้จริง และนี่ก็คือนิสัยอีก สาม ข้อที่เรามาคุยกันในวันนี้ครับ เรื่องของการตั้งเป้าหมายทางการเงิน การจัดการหนี้ และการเรียนรู้เรื่องเงิน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เราจะมาปิดท้าย สี่ นิสัยสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน และผมรับรองว่ามันจะทำให้คุณมองเห็นภาพรวมของนิสัย ที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความจนได้ตลอดไป เรามาฟังกันเลยครับ นิสัยที่ เจ็ด การไม่รู้จักคุณค่าของเงิน คำว่าคุณค่าในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเลขในบัญชีนะครับ แต่ผมหมายถึงการที่เรามองเห็นว่าเงินแต่ละบาทที่เราหามาได้นั้น มันแลกมาด้วยอะไร ลองคิดดูนะครับ คุณทำงานหนัก แปด ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ได้เงินมา เงินจำนวนนั้นมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ ความเหนื่อย พลังงาน และที่สำคัญคือเวลาในชีวิตของคุณ แต่หลายคนกลับใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าเงินเหล่านั้นมันไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย ผมเคยเห็นหลายคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์แบบไม่ยั้งคิดครับ กดสั่งของเพียงเพราะมีโปรโมชั่น ซื้อของที่ไม่ได้ใช้ สั่งอาหารเดลิเวอรี่ทุกมื้อเพียงเพราะขี้เกียจทำ หรือแม้กระทั่งใช้เงินไปกับเรื่องเล็กน้อย ที่ถ้าลองรวมยอดในแต่ละเดือนแล้ว มันเยอะมากจนน่าตกใจ การไม่เห็นคุณค่าของเงินทำให้เราใช้เงินแบบไม่ใส่ใจ ไม่คิดก่อน และสุดท้ายก็ทำให้เราไม่มีเงินเหลือเก็บ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตทางการเงินของเรา ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ ทุกครั้งที่คุณจะใช้เงิน ลองถามตัวเองดูครับว่า เงินจำนวนนี้มันแลกมาด้วยเวลาในการทำงานกี่ชั่วโมง ถ้ากาแฟแก้วละร้อยบาท และเงินเดือนคุณตกชั่วโมงละ ห้าสิบ บาท นั่นหมายความว่าคุณต้องทำงานสองชั่วโมง เพื่อให้ได้กาแฟแก้วนี้ เมื่อคุณคิดแบบนี้ คุณก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น และคุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้นว่า อะไรคือสิ่งที่คุณควรใช้จ่าย อะไรคือสิ่งที่ควรเก็บ การเห็นคุณค่าของเงินไม่ได้แปลว่าคุณต้องตระหนี่ถี่ถ้วนนะครับ แต่มันคือการใช้เงินอย่างชาญฉลาด ใช้เงินในสิ่งที่จำเป็น ใช้เงินในสิ่งที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตของเราในระยะยาว ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วคราวเพียงไม่กี่นาที
นิสัยที่ แปด การพึ่งพาโชคลาภมากกว่าการลงมือทำ ผมไม่ได้จะบอกว่าการซื้อลอตเตอรี่เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ แต่ปัญหาคือ หลายคนถึงขั้นใช้เงินเก็บไปกับการซื้อหวย หรือใช้เงินส่วนใหญ่ในแต่ละเดือนไปกับพนัน โดยหวังว่าสักวันหนึ่ง โชคจะเข้าข้าง และชีวิตจะเปลี่ยนไปในพริบตา การหวังพึ่งโชคลาภมันเป็นเหมือนกับการพนันกับชีวิตครับ โอกาสที่จะรวยจากการถูกหวย มันน้อยกว่าโอกาสที่เราจะโดนฟ้าผ่าเสียอีก แต่ในขณะเดียวกัน เรากลับมองข้ามโอกาสที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ลองคิดดูนะครับ แทนที่จะเอาเงินไปซื้อหวย ถ้าคุณเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนในตัวเอง ไปเรียนรู้ทักษะใหม่ ไปสร้างรายได้เสริม คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้มากกว่าอย่างแน่นอน การที่เราจะรวยได้มันไม่ใช่เรื่องของโชคครับ แต่มันเป็นเรื่องของการลงมือทำ การวางแผน การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี และที่สำคัญคือ การอดทนรอคอยให้การลงทุนของเราเติบโตในระยะยาว คนส่วนใหญ่อยากรวยเร็วครับ อยากได้เงินก้อนใหญ่ในเวลาสั้นๆ แต่ในความเป็นจริง ความร่ำรวยที่ยั่งยืน มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้ความสม่ำเสมอในการลงมือทำ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดจากรอให้รวย เป็นสร้างความรวยด้วยตัวของคุณเองครับ อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่จงสร้างโชคชะตาด้วยมือของคุณเอง เพราะนั่นคือหนทางที่มั่นคงที่สุด
นิสัยที่ เก้า การให้ความสุขมาก่อนความมั่นคง ในโลกที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลอย่างมาก เรามักจะเห็นคนอื่นใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กินอาหารอร่อยๆ ไปเที่ยวในที่สวยๆ ซื้อของที่อยากได้ และเราก็มักจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องทำงานหนัก และไม่ได้มีความสุขแบบคนอื่นเลย การไล่ตามความสุขในปัจจุบันอาจจะทำให้เราต้องแลกมาด้วยความมั่นคงในอนาคตครับ เรามักจะเลือกใช้เงินเพื่อซื้อความสุขชั่วคราว แต่เราละเลยการเก็บออม การลงทุน หรือการสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคง ผมไม่ได้จะบอกว่าคุณต้องเลิกมีความสุขนะครับ แต่ผมอยากให้คุณหาสมดุลระหว่างความสุขในวันนี้ กับความมั่นคงในวันข้างหน้า ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเก็บเงินเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ นั่นอาจจะทำให้คุณต้องลดความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันไปบ้าง แต่ในระยะยาว เงินจำนวนนั้นจะเติบโตขึ้น และจะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต ความสุขที่เกิดจากการไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ผมเคยได้ยินประโยคหนึ่งที่ว่า ความสุขคือการที่เราได้ทำในสิ่งที่รัก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน แต่คุณจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร ถ้าคุณไม่เริ่มต้นสร้างความมั่นคงทางการเงินตั้งแต่วันนี้ การให้ความสำคัญกับความมั่นคง ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มีความสุขนะครับ แต่มันจะทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแท้จริง ความสุขที่เกิดจากความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ และที่สำคัญคือ ความสุขที่เกิดจากการที่เรารู้ว่า เราจะสามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต นิสัยที่ สิบ การไม่ยอมรับความผิดพลาด คุณเคยไหมครับ ที่ซื้อของบางอย่างมาแล้ว รู้สึกเสียดายเงิน แต่ก็ยังคงหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก หรือเคยไหมครับ ที่ตัดสินใจลงทุนผิดพลาด แต่ก็ยังคงโทษคนอื่น โทษเศรษฐกิจ โทษโชคชะตา แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย การที่เราไม่ยอมรับความผิดพลาดในอดีต มันทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้จากมันได้ครับ เราจะยังคงทำผิดซ้ำๆ วนอยู่ในลูปเดิมๆ และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ผมอยากให้คุณมองความผิดพลาดในอดีตเป็นเหมือนบทเรียนครับ ไม่ใช่ความล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณใช้เงินผิดพลาด ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจผิดพลาด จงกลับไปทบทวนดูว่า อะไรคือสาเหตุ อะไรคือสิ่งที่ต้องแก้ไข และที่สำคัญคือ คุณจะทำอย่างไรให้มันไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต การยอมรับความผิดพลาดมันต้องใช้ความกล้าหาญครับ แต่เมื่อคุณยอมรับได้แล้ว คุณจะรู้สึกเป็นอิสระ คุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ และคุณจะสามารถสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้จริง ๆ และนั่นก็คือนิสัยทั้ง สิบ ข้อที่เราได้คุยกันมาตลอดในตอนนี้ครับ ผมหวังว่าพอดแคสต์ใจยังไหวอยู่ไหม จะสามารถเป็นเพื่อน เป็นแรงบันดาลใจ และเป็นส่วนหนึ่งการเดินทางที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณได้นะครับ จำไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดขึ้นจากก้าวเล็กๆ ที่คุณทำในทุกๆวัน จงเริ่มต้นจากวันนี้ จงอดทน จงสม่ำเสมอ และในที่สุดคุณก็จะสามารถสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้จริงๆ สำหรับวันนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยประโยคที่เชื่อมั่นมาตลอดครับ ไม่มีใครที่ต้องจนไปทั้งชีวิต ถ้าเราเริ่มต้นเปลี่ยนนิสัยตั้งแต่วันนี้